เอาแล้วนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เราจะพาไปได้ที่หนึ่งแบบไม่โดนยิงสักนัดเลยนะ คือจริงๆไม่ต้องเชื่อกูก็ได้นะ เพราะกูเป็นคนทำคลิปกูรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
คนจริงต้องลง Boot Camp ครับ แล้วเพื่อนมันไม่โดดที่เดียวกันกับเรานะ ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าคือในนี้มันไม่ได้ชื่อ Boot Camp นะ มันชื่อแบบ school นะ โรงเรียนนะ โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่กันใน channel ของผมนะครับ ABT GAMER นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม PUBG Mobile Lite นะครับ เดี๋ยวผมจะลงแบบตรงรูเลยแบบหัวแบบ รูปควย ตึกรูปควย เดี๋ยวผมไปลงตรงนี้เลยนะ ตรงที่แบบเป็นรูเลย เข้ารูให้ดูเลยนะ นี่ไง เป็นไง แม่นจัดนะ เก็บมาเลยครับ ลูกซองครับ หมวกนะ ยา ให้ตายแต่จะไม่มีปืนอื่นเลยเหรอวะ ยานะ ยาครับ เก็บมา โอ้ปืนรัวได้แล้วฮะ เกาะสองครับ มีสโคปนะ ลูกซองนะ เดี๋ยวได้ยาด้วย ยาเราเยอะมากนะ ไม่เอาฮะ เก็บไป คูณ4ครับ ไป เสียงปืนนะ ด้านหน้าครับ เปิดประตูเข้าไป ไม่มี เปิดประตูออกไป นั่นไงครับ นอนอยู่ตรงนั้นหนึ่งคนนะ จากเสียงปืนแล้วเป็นลูกซองนะครับ แถมเป็น คนด้วยนะ เอาไปเลย ไอสัตว์แม่งเลยยิงไม่โดนเลยฮะ นั่งลงไปก่อน หลังต้นไม้ครับยิงกดไว้ดีกว่านะ ยิงกดด้วยลูกซองเลยครับนี่ไง สองนัดไปดี มันอยู่ข้างหลังนี่แหละนะ อย่าไปกลัวนะ รอมันขึ้นมานั่นไงมาละ โอ้เรียบร้อยกระจอกชิบหาย วิ่งเข้ามาชาร์จกูแม่งได้กูเลือดกูไปแค่นี้ easy จัดนะ ของเยอะด้วย ยาน้ำแบบมีแต่ยาแบบยาแบบเม็ดนะ เครื่องดื่มชูกำลังแบบเม็ด ลิ้นมันพันนะต้องเข้าใจ แม็กครับ ผมว่าต้องเปลี่ยนปืนละ ใช้ลูกซองไม่ดีนะ ลูกซองมันระยะมันใกล้เกินไป แถมมันมีคูณ4แล้วด้วยนะ ต้องหาปืนแบบพวก M16 อะไรอย่างนี้มาใช้นะ มองหาคนไปก่อนนะ เผื่อเห็น เจอแบนเดดครับ มาหลบเรดโซนนิดนึงนะ ไม่เห็นมีเลยเว้ย เก็บไปครับกระสุนมา แถวนี้มียาเม็ดครับ มีที่จับนะ นี่ M16 ได้แล้ว ด้านหน้า โอ้โห easy จัดนะ โอ้ราชาโรงเรียนนะ ราชา boot camp easy นะ ฆ่าด้วยระเบิดแล้วกันนะ Fire with the home easy นะ ไม่มีอะไรยากนะ easy จัด ไปหาเพื่อนกันนะ เดี๋ยวแบบ อยู่คนเดียวไม่ได้ เดี๋ยวโดนลุมตาย เพื่อนแม่งเพื่อนกูก็เก็บนะ เก็บ double kill อะไรประมาณเนี้ย เพื่อนมึงฆ่าสัก300-400ตัวหรือยังเพื่อน แล้วดูชื่อตัวที่เพื่อนเราฆ่า003ไม่สัตว์ ชื่อเชี่ยอะไรวะเนี่ย ถ้าเราวิ่งไปแล้วตายนี่คือความผิดของเพื่อนนะ เพราะเพื่อนไม่บอกเราไง เพื่อนผิดนะ เป็นการพูดที่ตอแหลมากนะครับ เพื่อนบอกเดี๋ยวมึงเจอกูสักรอบนะ อยากนอนจังเลยฮะ วงมาแล้วเพื่อน เพื่อนคือมึงจะห่วงเก็บของเหรอ ไปดีกว่าครับ อย่าไปห่วงเก็บของเหมือนเพื่อนเลย วงมันเริ่มวงสุดท้ายแล้วนะ ห่วงเก็บของไปมันไร้ประโยชน์นะ เขาต้องยิงกันเพื่อเอาแชมป์นะ ทำไมตรงนั้นมีรถวะ ไอสัตว์ดูไม่ปลอดภัยเลย ขยับไมค์นิดนึงนะ เอ้ยวงเฮ้ย คือผมเจออะไรแปลกๆมาสักพักละ อันนี้คือผมออกจากวงมาแล้วใช่ไหมฮะ แต่ดูเลือดผมดิ เลือดมันยังลดอยู่นะ อันนี้คือกูออกจากวงมาแล้วนะ แต่ทำไมเลือดมันยังลดอยู่วะ อันนี้มันเป็นไรเนี่ย ดูดิ เจอมาสักพักใหญ่ละ เป็นทั้งภาคหลักภาคไลท์เลยนะ มันพิลึกมากนะ ไม่เคยเห็นมาก่อน ตอนนี้โชว์ความโหดแล้วนะ อู้ระเบิดครับ ส่วนใหญ่คนที่เล่น PUBG Lite จะเป็นแบบคนอินเดียนะ แบบ อินเดียโซไห่วันนี้ โซเล่อบังอะไรวันนี้คือเขาเปิดไมค์มาคือแบบผมฟังไม่รู้เรื่อง จริงๆคือ PUBG Lite คนไทยก็เล่นเยอะนะ แต่สุ่มไปไม่เคยเจอเลย น่าจะหาคนไทยยากอยู่นะ แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอก เพราะกูเก่งไง ตรงนั้นไม่มีคนเลย ตรงที่มีรถจอดนะ ไม่น่ามีหรอกนะ คิดไปเอง โว้โว้ตรงข้างหน้ามี airdrop นะ เชื่อผมดิ มันต้องมีคนไปเก็บ airdrop สักคนนะ มันไม่มีใครทนได้หรอกครับ มองหาคนไป ไงดีวะ ไปดู airdrop หน่อยนะ ผมไม่ได้ไปเก็บนะ ผมหมายถึงแบบไปยืนดูอะว่าจะมีคนเก็บ airdrop หรือเปล่า เพราะยังไงเกมนี้เราก็ได้ที่หนึ่งอยู่แล้วนะ easy จัดนะ เจอแต่พวกไก่อ่อนนะ ส่วนกูในระดับเทพนะ เสียงปืนแม่งดังมาจากคุณนั้นนะ รู้สึกเมื่อยตัวมาก ตอนนี้อยากนอนมากเลย ทั้งง่วงทั้งอะไร โอ้เยอะ เพื่อนเรามันยิงคนตรงนั้นนะ ไปดูหน่อย เพื่อนเรามันยิงคนโดนตรงนั้นนะ แต่อยู่ไหนวะ ยิงเช็คดูแล้วกันนะ เขาไม่เห็นมีนี่ แปลกดีฮะ ฮัลโหล เอาระเบิดไปนะ ไม่ไง โดน ไม่โดน ระเบิดแม่งสองลูกติดกันเลยนะ ไม่เห็นมีเลย มันยังอยู่ไหมนะ มันน่าจะไปแล้วนะ น่าจะไปตรง airdrop มากกว่า เชื่อใจไม่ได้นะ เฮ้ย เพื่อนเรายิงใคร มึงยิงทะลุก้อนหินหรือเปล่าเมื่อกี้ ฮะ ขอดูใหม่ดิ ถ้ามึงยิงทะลุก้อนหินได้นี่มึง genius สัตว์นะ ไม่ยิงล่ะ ยิงให้ดูหน่อย มองหาคนไปนะ เผื่อมี ผมว่ามันต้องมีสักคน อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เกือบตายไอ้เหี้ย เอายาน้ำอีกสักขวดแล้วกันนะ โอ้เพื่อนเรายิงละเอ้ย ด้านหลังครับ มันคงไม่ได้ยิงเราหรอกมั้ง เฮ้ย ด้านหลัง มึงอย่าไปดิ อย่าไป โอ้ยเหี้ยเพื่อนมึงบัง โอ้ อะไรวะ เพื่อน เพื่อนมึงหลบดิ เฮ้ย มึงอย่ายืนอย่างนั้นดิ ทำไมแม่งตายโง่กันจังวะ โอ้โห บ่นจะตายก็ตายเลย ที่สามเหรอ ทำไมไม่ที่โหล่เลยล่ะ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.